สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มีรถสวยนำเสนอ1คันนะครับ จากค่ายซูซูกิครับ Hayabusa 1,300นะครับ เป็นตัว limited นะครับ สีแดง limited ครับ สภาพน่าเก็บมากครับ ท่อเดิมกระจกเดิมนะฮะ ไมล์แท้เลยครับ ไมล์โรงงานเลยฮะ อยู่ที่ 9,000 กิโลนะครับ เนี่ย สวยกิ๊บเลยครับ ยางเต็มๆเลยนะฮะ มิสเลอร์หน้าหลังครับ รถสภาพสวยมากครับ คันนี้ให้สวยมากเลยฮะ สภาพ กิ๊บเลยครับ น่าเก็บมากจริงๆฮะ สายสะสม สายเก็บก็ จัดไปครับ เดิมๆญี่ปุ่นเลยนะ สติ๊กเกอร์ เดิมๆโรงงานนะฮะ สติ๊กเกอร์ แต่ละจุดอยู่ครบเลยครับ เพิ่งเสียสรรพสามิตไปเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองนะครับ รถ ออกมาจากญี่ปุ่นนะครับ ชุด สติ๊กเกอร์ สภาพสวยๆเลยครับ ยอมรับนะว่า เห็นแม่กระตาในคันนี้สวยสวยที่สุดแล้วครับ เดิมๆอย่างนี้เลยนะ ดูแผงหลังพึ่ง ยังแบบ เรียงสวยเลยนะ สภาพดีมากจริงๆฮะ เนี่ยครับ ที่สำคัญเป็นตัว limited นะครับ สีแดงครับ อย่างเต็มๆเลยฮะเดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ ต้องบีบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ในเครื่องเย็นๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เย็นๆเลยครับ ระบบไฟเรือนไมล์เซ็นเซอร์ ใช้งานได้ครบเลยครับครบคันครับเอาไปก็เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ สนใจก็091นะครับ0786169ครับเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์เพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ครับคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้สรรพสามิต แท้ในระบบนะครับเพิ่งเสียมาเลยครับแค่ค่าสรรพสามิตก็ อย่างที่รู้กันครับ คุ้มแล้วครับคันนี้ราคานี้ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทครับผมสวัสดีครับ